สวัสดีแฟนๆชาวไทยทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายจะมาเล่าเรื่องราวที่น่าประทับใจให้กับแฟนๆชาวไทยได้ฟังกันเหมือนเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ เป็นวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งประเทศไทยของเรานะคะ ก็ได้ให้ความสำคัญกับเด็กอยู่แล้ว แต่ในสายตาของพ่อแม่ชาวต่างชาติหลายครอบครัว ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย หรืออาจจะมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเนี่ยนะคะ เขาก็อาจจะคิดว่าไทยเนี่ยจัดงานวันเด็ก อาจจะเป็นการจัดงานเล็กๆ งานชุมนุมเล็กๆ ที่ให้เด็กได้มาเดินเล่นรับขนมถ่ายรูป แล้วก็กลับบ้านหลายๆ คนพาลูกออกจากคอนโดตั้งแต่เช้าค่ะ คิดว่าพอให้เด็กยิ้มได้ครึ่งวันก็ดีแล้ว แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะทุกคน ทันทีที่ก้าวออกไปแตะพื้นที่จัดงานนะคะ ปรากฏว่าภาพตรงหน้าเนี่ยทำให้พ่อแม่หลายคนอึ้งแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ เพราะว่าในบางจุดที่เขาจัดงานวันเด็กนะคะ เขาก็เปลี่ยนสถานที่นั้นให้กลายเป็นโลกของเด็กเลย เสียงหัวเราะดังแทนเสียงรถค่ะ เต็นท์กิจกรรมเนี่ยก็มีมากมายหลายเต็นท์นะ และบางสถานที่อย่างเช่น หน่วยงานของทางทหารเขานะคะ ก็มีการจัดงานจัดกิจกรรม เปิดให้เด็กๆเนี่ยได้เข้ามาชมเครื่องบินรบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น F16 หรือว่ากริพเพนนะคะ หลายครอบครัวเนี่ยก็เล่าว่าสิ่งแรกที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจเนี่ยมันไม่ใช่ความใหญ่โตนะ แต่คือความตั้งใจค่ะของประชาชนคนไทยของหน่วยงานในประเทศไทยที่จริงจังกับการจัดงานวันเด็กมาก ไม่ว่าจะเป็นซุ้มแจกขนมที่ไม่ได้มาแจกแบบลวกๆ บางจุดก็มีรถกระบะบรรทุกขนมมาจอดแจกฟรีแบบไม่ต้องถามอะไรเลย ใครเป็นเด็กหยิบได้เลยนะคะ เด็กหยิบได้ พ่อแม่เองก็ยืนมองอย่างเกรงใจค่ะ แต่คนแจกเนี่ยเขาหัวเราะค่ะ เขามีความสุขค่ะ เขาบอกว่าเอาไปได้เลย วันนี้เป็นวันเด็ก เด็กๆเอาไปได้เลยนะคะ หรือในบางพื้นที่ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก็มีการจัดกิจกรรมวาดภาพ จัดกิจกรรมระบายสี แจกของเล่น แจกของรางวัลนะคะ มีเจ้าหน้าที่คอยชม คอยถาม คอยให้กำลังใจ ไม่ได้มีการเร่งรัดเด็กๆ ไม่ได้มีการแข่งขันเพื่อที่จะเอาชนะค่ะ มีแต่ประโยคซ้ำๆเลยนะคะ บอกว่าไม่เป็นไรวาดได้ตามใจหนูเลย หรือเอาไปเลยขนมเหล่านี้แจกอะไรประมาณนี้นะคะ เด็กหลายคนค่ะยังไม่เคยจับพู่กันมาก่อน พอได้มานั่งวาดรูปอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยก็มีความสุขค่ะ และสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ เวลาที่พ่อแม่คนไทยหรือพ่อแม่ชาวต่างชาติ พาเด็กน้อย พาลูกเล็กเด็กแดงของตัวเอง ได้มาชมกิจกรรมงานวันเด็กแบบนี้เนี่ยนะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือความตื่นตาตื่นใจของเด็กๆค่ะ แววตาอันใสบริสุทธิ์ที่ เปล่งประกายออกมาจากแววตาของเด็กนั้นมันน่ารักจริงๆค่ะ เป็นแววตาอันบริสุทธิ์ว่าพวกเขาคือเด็ก พวกเขาเปรียบเสมือนผ้าขาวค่ะ ที่ยังไม่ได้โดนการแต้มสี ยังไม่ได้โดนการแต่งอะไรที่มันมากมายเลย รู้สึกอย่างไรก็แสดงออกไปแบบนั้นนะคะ เด็กคือศูนย์กลางจริงๆ และประเทศไทยก็ทำให้ชาวต่างชาติได้เห็นแล้วนะคะว่า การที่ให้ความสำคัญกับเด็กนั้นไม่ได้พูดแค่ปากค่ะ แต่เป็นการลงมือทำให้เห็นเลยนะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีว่ามีข่าวของสถานการณ์ความไม่สงบในบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะ เครื่องบินรบไม่ว่าจะเป็น F16 หรือว่ากริพเพนเป็นที่ถูกตาต้องใจและได้รับความนิยมอย่างมากในงานวันเด็ก ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะคะ มีการแสดงโชว์จากเครื่องบิน F16 มีการแสดงโชว์จากเครื่องบินรบกริพเพนนะคะ คือ มีการปล่อยควันออกมาเป็นสีธงชาติไทย ในช่วงจังหวะเวลานั้นแหละค่ะ เด็กๆเงยหน้าพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เสียงคำรามจากฟากฟ้าเป็นเสียงเครื่องบินขับไล่กริพเพนค่ะ พุ่งผ่านน่านฟ้าอย่างสง่างามค่ะการบินโชว์นี้ไม่ได้เน้นความดุดัน แต่เต็มไปด้วยความแม่นยำและความงดงามค่ะ เด็กบางคนก็อ้าปากค้าง บางคนเอามือปิดหู แต่ดวงตาเป็นประกายค่ะ พ่อแม่หลายคนนะคะ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาค่ะ และสุดท้ายเนี่ยก็ถ่ายคลิปอะไรต่างๆ นานามากมายลงในแอปพลิเคชัน TikTok หรือว่า YouTube แต่ได้ไปเจอมานะคะ ก็เลยมารวบรวมเอามาเล่าให้กับแฟนๆชาวไทยได้รับชมรับฟังกันเนี่ยแหละค่ะ ลูกชายของชาวต่างชาติคนหนึ่งนะคะ เขาพูดกับพ่อเขาเลย เขาบอกว่า Daddy is this for us คือเขาถามเลยนะคะว่าคุณพ่อนี่เขาทำเพื่อเราเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พ่อก็ตอบไป yes today is really for you หมายความว่าใช่วันนี้เป็นวันสำหรับเธอเลยนะสำหรับลูกเลยนะ ประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่ทำให้หลายคนยิ่งทึ่งขึ้นไปอีก คือไม่ได้มีแค่ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยนะ แต่มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากมาเลเซียค่ะ เดินทางข้ามประเทศมาด้วยความตั้งใจค่ะ ไม่ใช่เพื่อช้อปปิ้งไม่ใช่เพื่อมาเที่ยวนะ แต่เขามางานวันเด็กค่ะ เขามาจากกัวลาลัมเปอร์ค่ะ ครอบครัวหนึ่งจากกัวลาลัมเปอร์เล่าว่าพวกเขาเนี่ยนะคะอยากจะมาเที่ยวงานวันเด็ก เพราะรู้ดีว่าไทยเนี่ยจะต้องมีการโชว์ในเรื่องของเครื่องบินรบกริพเพนหรือว่า เครื่องบิน F16 อย่างแน่นอนเลย ก็เลยได้พาครอบครัวได้พาลูกมาดูด้วยตาของตัวเองค่ะ เขาบอกว่ามันคุ้มค่ามากกว่าที่คิดไว้หลายเท่าเลยนะ เสียงจากพ่อแม่ชาวต่างชาติสรุปตรงกันค่ะว่าวันเด็กที่ประเทศไทยจัดขึ้นนั้นไม่ใช่แค่กิจกรรมเล็กๆธรรมดาทั่วไป แต่เป็นทัศนคติของสังคมที่มองเด็กว่าเป็นคนตัวเล็กๆที่ควรได้รับทั้งเวลา ได้รับทั้งความใส่ใจและได้รับความสุขอย่างจริงจังค่ะ ไม่ใช่เพราะต้องการว่าสร้างภาพอะไรหรอกนะคะ แต่เพราะว่าไทยเนี่ยเชื่อมั่นค่ะว่าเด็กควรจะได้รับความสุขอย่างแท้จริง เพื่อที่เขาจะได้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจคนอื่นค่ะ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันบ้างนะคะว่าเขาเนี่ยได้เห็นคลิป เครื่องบิน F16 หรือว่าเครื่องบินกริพเพนในการแสดงโชว์แบบนี้เขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ โดยที่เรามาดูคอมเมนต์จากชาวต่างชาติคนแรกกันก่อนค่ะ เขาบอกว่าฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยมา 5 ปีแล้ว แต่งานวันเด็กปีนี้เซอร์ไพรส์ฉันมากๆ ยิ่งใหญ่เหลือเกิน และความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า ลูกสาวของผมไม่กล้าออกจากอ้อมกอดของผมเลย เธอกลัวเสียงเครื่องบินมาก แต่ในขณะเดียวกันเธอก็จ้องมันไม่หยุด ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า ในประเทศของฉันงานวันเด็กไม่ได้มีอะไรที่มากมายเหมือนกับประเทศไทยเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้สั้นๆนะคะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า Thailand really understand children นะคะ ก็นั่นก็หมายความว่าประเทศไทยเนี่ยช่างเข้าใจเด็กๆจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่าฉันมางานวันเด็ก ฉันคาดหวังว่าจะได้รับความสนุกสนาน แต่กลับกลายเป็นว่าฉันได้รับความรู้สึกที่ดีอย่างมาก และคอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้นะคะว่า ฉันเห็นคลิปวันเด็กในประเทศไทยแล้วรู้สึกดีใจแทนเด็กไทยจริงๆ ต่อมามาดูคอมเมนต์จากชาวมาเลเซียกันบ้างนะคะ เขาก็ได้เดินทางมาชมงานวันเด็กที่ประเทศไทยแล้วเขาก็ถ่ายคลิปนะคะ และปรากฏว่าแฟนๆจากทางฝั่งมาเลเซียเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ เขาเขียนว่ามาเลเซีย should learn from this spirit นะคะ นั่นก็หมายความว่าประเทศมาเลเซียนะน่าจะเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้จากประเทศไทยบ้างนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาบอกว่างานนี้ไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่มันเต็มไปด้วยความหมาย ความคิดเห็นต่อมาจากชาวมาเลเซียค่ะ เขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าฉันมีโอกาส ฉันก็อยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวงานวันเด็กที่ประเทศไทยนะณเวลานี้ลูกของฉัน1ขวบครึ่ง ปีหน้า2ขวบครึ่งก็น่าจะเข้าใจอะไรมากขึ้น ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้นะคะว่า มาเลเซียกับไทยไม่ได้ไกลกันเลย เดินทางไม่น่ายากเสียดายจังที่ฉันไม่ได้ไป นี่แหละค่ะก็คือความคิดเห็นจากชาวมาเลเซียนะคะ วันเด็กผ่านไปแล้วค่ะทุกคนแต่ภาพรอยยิ้มของเด็กๆและสายตาที่เต็มไปด้วยความประทับใจของพ่อแม่นะคะ ก็ยังคงอยู่ค่ะพวกเรามาร่วมสร้างสังคมที่ดีเพื่อเด็กของเรากันดีกว่านะคะ เอาละค่ะ แฟนๆชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ